สวัสดีมากมายและสหายทุกท่านนะครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า The Masquerader นะครับซึ่งแปลว่าผู้ที่สวมหน้ากาก อ่ะงั้นผมบอกไปในๆกันแล้วกันในตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่ชาลีนั้นจะแสดงให้เห็นถึงเบื้องหลังตอนเขาถ่ายทำหรือว่าตอนที่เขาจะแสดงหนังนั่นเองอ่ะแต่มันก็เป็นสไตล์ชาลีนะมันก็ต้องฮาอยู่แล้วงั้นผมขอตั้งชื่อไทยว่าเบื้องหลังความฮาก็แล้วกันนะครับ อ่ะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย เปิดฉากแรกมาก็อยู่ที่หน้าสตูดิโอถ่ายหนังเลยครับบักชาลีของเราตอนนี้เขาก็มายืนให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับข้างๆดาราสาวอีกคนหนึ่งก็เท่าที่สังเกตนะครับในตอนนี้ชาลีไม่มีหนวดครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า ในชีวิตจริงของเขาเขาไม่ไว้หนวดนั่นเองคือเขาจะติดหนวดเฉพาะตอนแสดงเท่านั้นแต่จู่ๆผู้กำกับก็มาครับแล้วก็ดึงหูบักชาลีแล้วก็ให้บักชาลีนั้นรีบไปเตรียมตัวได้แล้ว เพราะว่าจะถ่ายหนังกันแล้วบักชาลีก็เลยต้องเดินเข้าไปห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็เตรียมแต่งตัวเพื่อจะเข้าฉากนั่นเองแล้วในห้องนั้นก็มีพี่อ้วนนักแสดงอีกคนหนึ่งก็มาแต่งตัวในห้องเดียวกันนะครับและพี่อ้วนนั้น ก็ยกซดเบียร์ต่อหน้าบักชาลีบักชาลีเห็นโอ้ยมันกินต่อหน้ากูเลยเว้ยไม่แบ่งกันเลยและบักชาลีก็พยายามจะแอบจิกเบียร์มากินครับแต่ว่าพี่อ้วนก็เห็นครับว่าบักชาลีจะทำอะไรเขาก็เลยสลับขวดเบียร์กับขวดน้ำยาใส่ผมพอบักชาลีคว้าขวดมาได้ก็ยกซด โอ้ยทำไมเบียร์มันเฟื่อนๆวะแม่จะไม่เฟื่อนได้ไงมันไม่ใช่เบียร์นี่มันน้ำยาใส่ผมแต่ถึงกระนั้นบักชาลีของเราก็ยังไม่ละความพยายามครับพอพี่อ้วนเผลอ ก็จะหาทางจิกขวดเบียร์อีกแต่พี่อ้วนก็รู้ตัวอยู่แล้วครับเขาก็เลยหยิบไม้ขึ้นมาแล้วก็ โอ้ยมือกูมือกู แล้วพอดีอากาศมันก็ร้อนนะครับ บักชาลีก็เลยถอดรองเท้าสักพักหนึ่งแต่บักชาลีก็ได้กลิ่นแปลกๆครับไอ้กลิ่นอะไรวะโอ้ยกลิ่นตีนกูเองโอ้ยไม่น่าถอดเลยใส่เหมือนเดิมดีกว่า โอ้ยแม่มึงเอ้ยมึงลุกขึ้นมาไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอ้ยเดี๋ยวจะเข้าฉากแล้วขอแต่งหน้าก่อน ว้ายมาพ่นแป้งใส่กูทำไม และอีกห้องนึงนะครับ ผู้กำกับก็กำลังถ่ายหนังกันอยู่แต่พอถ่ายได้สักพักหนึ่งมันก็ถึงฉากที่ต้องมีบักชาลีนั้นเข้ามาในฉากครับแต่พอดีบักชาลียังไม่มา ผู้กำกับก็เลยสั่งให้ลูกน้องนะครับรีบไปตามบักชาลีมาซึ่งบักชาลีนั้นก็กำลังทะเลาะกับพี่อ้วนอยู่เลยแต่พอลูกน้องของผู้กำกับมาบักชาลีก็เลยต้องรีบไป บักหาเมื่อยป้าหัวกูทำไมนี่เนี่ยป้าคือนี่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  พอบักชาลีมาหาผู้กำกับนะครับผู้กำกับบอกว่าเอ๊ะทำไมปากมึงกินแปลกๆบักชาลีก็เลยเทสกลิ่นปากตัวเองแปลกจริงด้วยก็จะไม่แปลกได้ไงล่ะก็บักชาลีมันไปซดน้ำยาใส่ผมมาพอนักแสดงมากันครบผู้กำกับก็เลยบอกบทของบักชาลีนะครับว่าถ้าเกิดลุงหนวดอ้วนเนี่ยยกมีดขึ้นมาเมื่อไหร่ให้รีบเข้ามาช่วยเด็กทันทีแต่ก่อนจะถึงเวลานั้นบักชาลีของเราก็ต้องยืนอยู่หลังฉากก่อนนะครับแต่พอยืนได้สักพักก็มีสองสาวที่เป็นแฟนคลับของบักชาลีครับเข้ามาทักทายแล้วก็หอมแก้มบักชาลีใหญ่เลยบักชาลีเคลิ้มสิครับมีสองสาวเข้ามาประกบอย่างนี้จะไม่เคลิ้มได้ไง และทางผู้กำกับเองก็เริ่มการถ่ายทำนะครับลุงหนวดอ้วนที่เล่นเป็นตัวร้ายนั้นก็ผลักแม่ของเด็กออกไปนอกหน้าต่างและเขาก็ชักมีดขึ้นมาและมันก็ถึงเวลาที่บักชาลีจะต้องเข้าฉากแล้วครับแต่บักชาลีก็ยังไม่เข้ามาเพราะว่าติดพันสาวๆอยู่โอ้ยปะขามเอ้ยแม่งติดผู้หญิงไม่ห่วงงานเลย ทางลุงหนวดอ้วนที่เล่นเป็นตัวร้ายก็ต้องยกมีดรอไว้ครับรอค้างเป็นนาทีกว่าบักชาลีจะรู้ตัวว่าถึงเวลาที่ตัวเองเข้ามาแล้วบักชาลีก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเอาตุ๊กตาที่ถือติดมือมาตีหัวลุงหนวดแล้วก็เข้าเล่นงานลุงหนวดตามบทแต่ว่ามันเก๊ๆกังๆครับมันไม่ไหลลื่นผู้กำกับก็เลยสั่งคัดแล้วก็ด่าบักชาลีใหญ่เลยว่าทำไมถึงเวลาตัวเองแล้วไม่เข้ามาดูซิหนังกูเจ๊งหมดแล้วเนี่ยแต่บักชาลีก็เถียงผู้กำกับว่าเขาเป็นดาราดังผู้กำกับไม่มีสิทธิ์มาด่าเขาอย่างนี้นะไม่มีสิทธิ์เลยนี่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์โอ้จับเหวี่ยงกระเด็นเลย แล้วผู้กำกับนะครับก็เอาลุงหนวดอีกคนหนึ่งมาเล่นแทนบักชาลีครับแล้วก็เริ่มถ่ายทำใหม่อีกครั้งแล้วลุงหนวดก็มาเยาะเย้ยบักชาลีนะครับว่าเขาได้เล่นแทนบักชาลีแล้วแต่พอถึงเวลาที่เขาต้องเข้าไปบักชาลีก็ดึงกางเกงลุงหนวดไว้ไม่ให้ไปแถมถีบกระเด็นจนล้มไปหลังฉากและบักชาลีก็เข้าฉากแทนลุงหนวดแบบรีบร้อนเก๊ๆกังๆผู้กำกับก็ปวดหัวเลยโอ้ยกูไล่มึงไปแล้วมึงมาทำไมเนี่ย บักชาลีก็วิ่งหนีแต่ก็วิ่งอ้อมมาเตะตูดผู้กำกับแล้วก็รีบหนีเข้าไปห้องแต่งตัวและผู้กำกับก็ตามมาครับแล้วก็บอกว่าฉันไล่มึงออกถาวรเลยอย่ากลับเข้ามาค่ายกูอีกนะแต่ก่อนไปบักชาลีเอากระเป๋าตัวเองขว้างใส่หัวผู้กำกับแล้วก็วิ่งหนีผู้กำกับก็เลยไล่ตามพร้อมกระเป๋าของบักชาลีแล้วก็จะขว้างใส่บักชาลีแต่ก็ไปโดนกล้องกับอีกกองถ่ายหนึ่งแม่มึงโดนไล่ออกแล้วยังมาสร้างความชิบหายให้คนอื่นอีกแล้วในเวลาต่อมานะครับก็มีสาวสวยคนหนึ่งครับเดินทางมาที่ค่ายหนังเพื่อจะมาสมัครเป็นนักแสดงสาวซึ่งเธอก็สวยมากแม้แต่รปภ.หรือแม้แต่คนในกองถ่ายทุกคนก็ตะลึงในความงามของสาวน้อยคนนี้แม้แต่ผู้กำกับเองก็ตะลึงในความสวยของสาวน้อยคนนี้เช่นกันและเขาก็รับเธอเข้ามาเป็นนักแสดงทันทีและแถมยังพาเธอเข้าไปคุยด้วยกัน2 ต่อ 2ในห้องทำงานของเขาและผู้กำกับก็พยายามจะจีบสาวน้อยคนนี้รวมถึงพยายามจะแตะนู่นแตะนี่ลวนลามพอลวนลามไปลวนลามมาหญิงสาวร้อง คนในกองถ่ายก็เลยรีบเข้ามาดูผู้กำกับก็หัวเสียใหญ่เลยเอ้ยมึงเข้ามาทำไมกูกำลังจีบสาวอยู่ แม่เสียบรรยากาศหมดเลยแต่ก็แน่นอนละครับด้วยความสวยของสาวน้อยคนนี้ท่านผู้กำกับนั้นก็รับเธอเป็นนักแสดงสาวและจะให้บทสำคัญเป็นนางเอกเลยแถมยังพาเธอไปที่ห้องแต่งตัวด้วยตัวเองแล้วก็ไล่ให้นักแสดงชายที่กำลังแต่งตัวอยู่นั้นออกไปจากห้องแต่งตัวก่อนเพื่อจะให้สาวน้อยคนนี้แต่งตัวเตรียมตัวเข้าฉากแต่ระหว่างที่ท่านผู้กำกับกับสาวน้อยอยู่ในห้องด้วยกัน2 ต่อ 2ทั้งคู่ก็หยอกเย้ากันอยู่พักหนึ่งและท่านผู้กำกับก็ออกไปจากห้องครับ เพื่อปล่อยให้สาวน้อยนั้นแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวเข้าฉาก พอผู้กำกับไปแล้ว หญิงสาวก็ถอดหมวกออกครับแล้วก็ถอดวิกเฮ้ยอ้าวเฮ้ย อ้าวมึงเองแล้วเนี่ย แม่ปลอมตัวซะเนียนเลยที่แท้สาวน้อยก็คือบักชาลีนี่เองครับแต่งหญิงมาซะจำไม่ได้เลยและบักชาลีนั้นก็ถอดเครื่องแต่งตัวที่ตัวเองแต่งหญิงนั้นออกครับแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่เขาแสดงเป็นประจำแต่ท่านผู้กำกับ ก็กลับเข้ามาดูครับว่าสาวน้อยนั้นแต่งตัวเสร็จหรือยังแต่พอกลับเข้ามาก็เห็นแค่บักชาลีครับก็สงสัยว่าเอ้ยอ้าวสาวน้อยไปไหนอ้าวแล้วมึงกลับเข้ามาได้ไงแต่บักชาลีก็บอกว่าอ๋อสาวน้อยเหรอครับนั่นครับเธอหลบอยู่ในตู้ท่านผู้กำกับก็เลยเปิดตู้ดูปรากฏว่าเป็นชุดเครื่องแต่งตัวผู้หญิงก็เลยรู้เลยว่าอ้าวเฮ้ยสรุปมึงเองเหรอเนี่ย บักชาลีก็เลยถีบตูดผู้กำกับไปทีหนึ่งผู้กำกับก็โกรธแล้วก็ไล่ตามบักชาลีก็วิ่งหนีก็มาเจอกับกลุ่มนักแสดงชายนักแสดงชายก็พยายามจับตัวไว้แต่บักชาลีก็ได้หลุดหนีมาได้แต่ก็มาชนกับเด็กจัดฉากเด็กจัดฉากก็โกรธจัดไล่ตามบักชาลีจะชกบักชาลีแต่บักชาลีล็อกหลบได้แล้วก็โดนบักชาลีถีบจนล้มและบักชาลีก็วิ่งหนีมาตรงบ่อน้ำและผู้กำกับก็ตามมาทันพอดีบักชาลีก็เลยคว้าก้อนอิฐตรงบ่อน้ำขว้างใส่ผู้กำกับ แต่ก็โดนขว้างคืนก้อนอิฐโดนหัวบักชาลีบักชาลีหงายหลังล่วงตกบ่อน้ำพอเห็นบักชาลีล่วงตกน้ำไปท่านผู้กำกับก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องไปช่วยมันปล่อยให้มันแช่น้ำจนเปื่อยอยู่ในนั้นแหละ นั่นแหละครับบักชาลีก็เลยถูกทิ้งที่ก้นบ่อน้ำโดยที่ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้จบแล้วจ้าเป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนเบื้องหลังความฮา ซึ่งบอกตามตรงว่าพอผมดูตอนนี้นะครับโหเซอร์ไพรส์มากเลยบักชาลีแต่งหญิงครับและตอนแต่งคือว่าผมจำไม่ได้เลยครับมารู้ตัวอีกทีตอนแกถอดวิกถอดชุดแล้วโอ้โหและแถมแกแต่งหญิงขึ้นซะด้วยก็สนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับตอนนี้ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ